รำลึก สี่สิบเก้า ปีสายสัมพันธ์สุตะ หนึ่งแปด ร้อยดวงใจ ร้อยความห่วงใยเป็นหนึ่งเดียว ที่ร้านอาหารครัวครูจ่าปลาเผา อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่กลุ่มนักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนสุตะบำรุงพิทยาคาร รุ่น หนึ่งแปด หรือ จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ใช้เป็นสถานที่นัดพบปะสังสรรค์กันภายใต้รหัสชื่อ สี่สิบเก้า ปี สายสัมพันธ์สุตะรุ่นที่ สิบแปด ร้อยดวงใจ ร้อยความห่วงใย เป็นหนึ่งเดียว นำโดยนายเรืองยุทธยุทธศาสตร์ ครูจ่า หรือไอ้จ่าของเพื่อนๆ หลังจากเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอบางคล้า ที่หันเหชีวิตมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น และประสบความสำเร็จได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกเทศบาลตำบลบางคล้า พร้อมนาวาเอกอธิคมพิมพ์ประดิษฐ์ นาวาอากาศเอกสำเนานาคประเสริฐ ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์นพกวด นายสิทธิชัยหรือจิ้นธรรมรัตนากร อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางคล้า นายสุนัยเสงมี อดีตข้าราชการระดับสูงของกรมไปรษณีย์ และเพื่อนๆอีกหลายคนทั้งหญิงและชาย ซึ่งเป็นอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุการรับราชการแล้ว รวมถึงเพื่อนๆที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว อาทิ นายธวัชชัยหรือตีเสริมสุนทรศิลป์ นาวาตรีนิราชทิพย์ศรี ครูเพลินพิจิตรมณี ครูสุมนาตะเภาทอง ครูต้อ และอีกหลายๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนาม ได้ร่วมใจกันจัดงานในวันนี้ขึ้น โดยได้เรียนเชิญคุณครูสมชัยสินเจริญ อดีตครูใหญ่ของพวกเรา คุณครูเผชิญตันเจริญ และคุณครูอุไรวรรณเจริญชัยชนะ หรือครูอีท มาร่วมเป็นเกียรติ เพื่อพูดคุยพบปะสังสรรค์รำลึกถึงอดีตตอนเป็นเด็กนักเรียน ที่คุณครูต้องอบรมสั่งสอนและคอยเคี่ยวเข็นจนสำเร็จการศึกษา และได้ดีมาจนถึงปัจจุบันนี้ การพูดคุยพบปะสังสรรค์ในวันนี้ เป็นบรรยากาศเล็กๆ แต่แฝงไปด้วยความรัก ความอบอุ่นที่มีให้แก่กันด้วยหัวใจล้วนๆ และในโอกาสเดียวกันนี้ คุณครูทั้งสามท่านยังได้เปิดโอกาสให้ลูกศิษย์สุตะรุ่นที่ สิบแปด ที่มาร่วมงานในวันนี้ ได้รดน้ำดำหัวเพื่อขอพร เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย
ร่มไทรของลูกศิษย์ไปนานๆนะคะ
อ่ะพูดซะหน่อยสิ
อ่าขอให้วิเชียรสุขภาพแข็งแรง เออ แข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ จ้าขอโชคดีจ้า
สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ครับ อายุสวยมากกว่าเก่าเยอะๆนะครับอาจารย์ สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับผมนานๆอยู่กับผมนานๆ
ไงครับที่มาเจอเพื่อน
โอ้ดีใจมากครับ ดีใจมาก ที่ได้เจอเพื่อนๆวันนี้
ๆจำชื่อจำชื่อได้ทุกคนไหม
ก็แทบหมดนะ
มียกตัวอย่างเป็นใครบ้าง
ยกเว้น วิเชียน ก็มีวิเชียน แล้วก็
เป็นใครบ้าง
สุนัยโอ้โหเยอะครับ
เอาเอา
ถ้าพูดถ้าพูดเดี๋ยวมันจะหมดเวลา
มาเจอเพื่อนๆ รู้สึกไงครับอืม
รู้สึก รู้สึกมีความสุขครับวันนี้ ได้เพื่อนๆเนี่ยมาอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่า ก็ถือว่าเต็มใจมากัน เนาะ
อยากให้มีแบบนี้ประจำไหม
เราอยากให้มีเรื่อยๆเพราะอนาคตเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะหายไปกี่คนมันเริ่มหายกันไปเรื่อยๆ อยากให้มาอยากให้มาเพื่อนทุกคนอยากให้มาครับ ใครว่างมาเชิญ นะใครไม่มีไม่เป็นไร นะมาร่วมกันมาอยู่ด้วยกัน
รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
หนึ่งแปดสุตะหนึ่งแปดครับ
สุตะบำรุงพิทยาคาร
อ่าสุตะบำรุงวิทยาคารรุ่นหนึ่งแปดครับก็ห้าหกสิบปีแล้ว ครับสี่สิบสี่สิบกว่าปี ไม่เจอกันเลยครับก็มีโอกาส ก็เชิญเรียนเชิญเพื่อนๆทุกท่าน นะใครมีเวลามา เดี๋ยวอาจจะจัดอีกปีหน้า
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน